โง่มันน่าเกลียด
ไม่ของผมผม
โอ้มันออกทีวีด้วยอย่าไปพูดแม่บ้านเราอย่าพูดงั้นเอาแค่ซื่อบื้อพอ
ไม่เกี่ยวอ้าว อ่ะถอนถอน ถอนถอน
ถอนคำพูดไป
มึงโง่
ยังไม่ได้ดูกันหรอกไม่ได้เปิดหรอกไม่เป็นไร
อย่างนั้นไปดูแล้ว
ดีนะไม่มีให้นินทากับเขางานยุ่ง
เออเหมือนกันเลย
วันนั้นมันไม่ถ่ายวันนั้นไม่ถ่ายทีวี
ครับ
ที่เราไปอยู่นครนายกวันที่สามวันที่สองอ่ะ
อ๋อท่าหุบ
เออมันถ่ายเขาไทยลงเออไทยไทย
อีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งอีกอีกอีกสถานี
เออ
เดี๋ยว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 เออท่าอะไรนะเมื่อกี้นะ
หนึ่งอ่ะ ต
เอา
ตลาดท่าหุบ
ฮะ
ตลาดท่า
มันมีเลยวะ
มีสิ
มีนครนายก
เหรอ
ตลาดตลาดท่า
ตลาดตลาดท่าหุบ
ท่าหุบ
ตะเล็กประกาศตลาดโลก
แล้วแล้วถ้าแล้วถ้าไม่หุบล่ะ แสดงว่าเปิดขายทั้งคืน
ครับขออนุญาตย้ำเนาะเรือคู่พิเศษไปคอยเลยครับประธานชุมชนสองประธานครับ ชุมชนสะพานขี้เหล็ก นะครับกับชุมชนเขาพิทักษ์เนาะ
ใช่จ้ะ ก็ประธานชุมชนก็เพียบพร้อมอยู่แล้วครับแล้วก็ เรือยาวใหญ่ห้าสิบห้าวิพายครับสิงห์ลังสิตกระทิงแดงเจ้าแม่เพชรดาราครับเจ้าพ่อคำปั่นกับขุนศึกสุไลมานสุภัทรกรท่านบรรจุวิพายไปลอยลำเตรียมทำการแข่งขันต่อเนื่องเลยนะครับ ไอเรือชุมชนเนี่ยเราเอากลับสายน้ำให้จบเลยนะ
ไอหาสนามที่ดีว่ะ
ยังไง
ยังไม่ทันทำอะไรเลยใครมีน้ำใจเอาอะไรมาวางไว้เต็มเลยเนี่ย
ขนมหม้อแกงดิ
คือหม้อแกงหม้อแกงมา
แม่กิมไร
เนี่ย
ของดีจากจังหวัดเพชรบุรี
มามา สุรชัยบอกสุรชัยเอาขนมหม้อแกงมาฝากพี่น้อง
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่
ครับ
กรรมการ
เมื่อวานหรือวันนี้
แม่แม่
เอามาวันเนี้ย
อ๋อมาเมื่อเช้า
เมื่อวานของแม่แทนเอ้ยป้าแทนป้าแทน
วันนี้วันนี้แม่กิมไร
บ้านทวีศรีเมื่อวานเนี่ย
เออของดีเมืองเพชร
ครับ
โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
นี่ไง
หวานเจี๊ยบ
หวานยันไส้
ครับ เข้าเทียบรุ่นแล้วเนาะหนุ่มเมืองชาละวันหกหกเที่ยวนี้จะอยู่ร่องน้ำแดง
แม่อะไรหวานเจี๊ยบ
เจ้าแม่พนังตักมีอัดฉีดครับ หนึ่งหมื่นสามพันบาทก็จะทำได้รับไป
โอ้โห ไปต่อเนื้อต่อตัวได้สบาย
ตกลายในสามสิบคน
แต่เมื่อวานนี้เครื่องดงเครื่องดื่มนี้สุดยอดเลยฮะ
ก็ดีต้องกราบขอบคุณพี่ยันโพธาราม
ขอบคุณเรื่องอะไร
ก็อุตส่าห์มาเป็นกำลังใจพวกเราไง
อ๋อ
กราบขอบคุณตะเปียกด้วย
อ่า
กราบขอบคุณตะลองบางโกด้วย
ตะลองมาด้วยเหรอ
และกราบขอบคุณอีกท่านหนึ่งครับ
ใครล่ะ
มาแต่เช้ามาหวัดดีพี่แว่น
อ๋อ
เขาเรียกกับพี่ปอพี่ปอเรียกหลายชื่อ
จ้า
และที่สำคัญที่สุด
ใคร
ละตั้งแต่โควิดโควัดมาเนี่ย
ครับ
เอ้ยโคเออตั้งแต่โควิดผู้ครองสวัสดิ์เนี่ย
<laughs>
ไอ้
ให้ดีนะไม่เกี่ยวกับผมนะ
ก่อน
หลานขำ
ก็ตั้งแต่โควิดกับผู้กองสวัสดิ์มาเนี่ย
เออ เออแหม่
เป็นไงเป็นไง
ลิ้นลิ้นมันพัน
นายกแจ็คไม่เคยออกไหนเลย
ทำไม
เออ
แต่วันนี้สนามแรก
เออ
เออท่านนายกแจ็คมาด้วย
เออตัวจริงเสียงจริงด้วย
ครับผม ลองน้ำ น้ำเงินนั่นเข้าจะบุญคอยแล้วลอง
พี่ปอเดินปีมาแล้วพี่ปอเดินปิวมาแล้ว
พี่น้องต้องเร็วนะเรือแต่ละทีม
โอ้พี่ปอมาทุกสนามแล้ว
ทำหน้าที่ให้รวดให้เร็วครับ
ถูกต้องครับลอยลำแล้ว ถ้าเที่ยวนี้ หนมเมืองชาละวันทำได้ ก็ต้องมาจับฉลากสายน้ำเพื่อจะพายเที่ยวที่สามแต่ถ้าแม่พนางตักทำได้ก็จะขึ้นไปเล่นประเภทกอพร้อมเงินอัดฉีด หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับ
ขณะนี้พี่น้องผู้ชม